เสื้อ
เห็นเสื้อส้มไหมเห็นเสื้อส้มไหม
ขามนะขามนะ
นั่นเสื้อส้มยืนเท้าค้างอยู่อ่ะ
เออเกี่ยวกิด เออ พี่พอถึกอ่ะ ลนได้ลนได้ ลนได้ไหมลนได้เอาไม่ลงลงไม่ลงไม่
เททิ้งเททิ้งไปเรื่อย
ก็จะเข้า
แต้มเท่าสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด
เตะเลยเตะเลย
ไปไหนเลย ก็ซ้ายนี่
เตะข้ามไปเลยเขาเขาเตะเกี่ยวได้อยู่นะ
เอาเดี๋ยวเอาล็อกไว้ล็อกไว้
เสมอไปเลย
แต้มสิบเอ็ด
ก็แบบนี้
สอง
ไหนเข้าไป
เดี๋ยวเท่าไหร่วะก๊อฟเอาอีกไหม
เยี่ยมไปพี่มีเท่าไหร่
เฮ้ยสวย
เอาเลยก๊อฟจับเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปทันไหม
ไปแล้ว
มาเติมมาเติม
เอาเกี่ยว
แรงเข้าไว้
แต้มสิบสามสิบเอ็ด
เสิร์ฟข้ามไปเลยตามสบายเนี่ย
เกี่ยวครับนี่เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
ล้นล้น
สิบสาม
แต่มันนะ
สิบสาม
แรงเข้าไว้
เกี่ยวเกี่ยว
ไม่เก่านะสเต็ปตัวการล็อกล็อกล็อกไม่ได้ล็อก
แต้มสิบเอ็ดต่อสิบสาม
อะไรอยู่แล้ว
เตะเลย
เฮ้ยสองเราเว้ย เอาแล้วสามเท่าแล้วสามเท่า